สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกับ15พี่น้องนี่แหละค่ะมากินข้าวแลงนำกันเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้คิดอยากนี่พี่น้องเพิ่นส่งมาให้แล้วก็เลยยังบ่ได้มีโอกาสที่ว่าจะได้ชิมนะคะก็เลยสิลองชิมมื้อนี้แหละค่ะนี่ ข้าวเปียกนี่ค่ะ เป็นข้าวเปียกเนาะค่ะเพิ่นจะเขียนในนี่เป็น ก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บยวนเนาะค่ะเป็นเขียนจับจับโอ้ยจุบจับแก้มตุ้ยเนาะค่ะของไอ้นี่แหละค่ะพี่น้ำพลอยเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะขอบพระคุณหลายๆนะคะรู้สึกก็สิได้ลองชิมเบิ่งนี่แหละค่ะมื้อนี่เพิ่งมีโอกาสที่จะได้ชิมเพราะว่าคิดอยาก อดเอาค่ะมื้อนี้ตำบักหุ่งก็กินละก็เลยว่าสิลองกินอันนี้ล่ะ อย่าเอามีดกันนะค่ะ อันนี้สูตรของเพิ่นเนาะค่ะเนี่ยเพิ่นจะให้ใส่เครื่องปรุงก่อนจะเสริมสิลองรสต้มยำก่อนเลยนะค่ะเพราะว่าจะเสริมมาความเผ็ดความแซ่บเนี่ยค่ะเนี่ย สิลองรสต้มยำก่อนแต่ว่าอันดับแรกจะเสริมขอต้มเส้นก่อนดอกค่ะเพราะว่าจะกินรวมเนาะพี่น้อง ต้มให้ในหัวดำพร้อมแล้วก็สีนั่นเครื่องปรุงก็ใส่ที่หลังลองเบิ่งค่ะ เส้นใส่มันสิติดกันบ่เนาะนี่เนาะ ต้มสองห่อคนละสองโอ๊ยโอ้ตายตายตายพี่น้อง มันสิติดกันบ่ได้เนี่ยเธอลืมคนเนาะ มันจะละลายอยู่ดอกค่ะบ่ติดพี่น้อง นี่ ยามันติดกัน ต้ม4ห่อนะค่ะ คิดว่าเสริมกับนายหัวดำคงจะกินหมด ต้มพากันต้ม4ห่อ เครื่องปรุงเพิ่นก็สิเขียนไว้อย่างดีเนาะเธอเนาะนี่ ค่ะ ต้มยำกับธรรมดาเพิ่นจะบ่เขียนไว้นะค่ะต้มยำมันจะเขียนว่าต้มยำ โอ้ถ้าเสริมว่าน้ำหน่อยเนี่ยอยากซดน้ำหลายๆน้ำใส่อีกเนาะเธอเนาะ โอ้ เดี๋ยวค่อยสิเก็บปาดลงกันย่านเส้นบ่ทันกันซะนิเนี่ยค่ะ นี่ของไว้นี่ก่อนเลย มักเหนียวๆนุ่มๆเสริมกับสิบ่ต้มโดนค่ะอ่อนแล้วเอาเลย เดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำเอาค่ะ เส้นเป็นตาแซ่บเนาะค่ะพุ่นน่ะพี่น้อง กับใน สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง จะแซ่บนี่ค่ะที่อยากร้านข้าวเปียกแต่สะเสริมตอนเฮ็ดงานน่ะสะเสริมกินอยู่เรื่อย นี่ของสะเสริมถ้วยหนึ่งแล้วค่ะเนี่ยเต็มๆ นี่ของนายหุ่นดำใส่ลูกชิ้นพร้อมค่ะคิดอยาก ใส่ลูกชิ้นพร้อม แซ่บ นี่ของนายหูดำค่ะเดี๋ยวก็ตักน้ำมาใส่เนาะค่ะ
น้ำซุป
นายหูดำมันจะรสปกติเนาะค่ะรสธรรมดา ลูกชิ้นเพิ่นหลายๆเพิ่นมัก แซ่บเนาะค่ะ
ไม่ต้องน้ำไหลเลย
เลยจากนวลเถอะ
พอละเท่านั้น
พอละไป
พอละ
นี่เขากะสิใส่นี่เด้อค่ะใส่เครื่องปรุงเนาะเพิ่นมีเครื่องปรุงมาให้พร้อมเครื่องปรุงคือมาม่าเลยเด้อค่ะที่จริงเขาต้มน้ำให้ปรุงน้ำซุปตัวนี้ให้เรียบร้อยเด้อค่ะแต่ว่าเสริมเฮ็ดแบบง่ายๆเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดส่วนรวมมันก็เลย สิต้มแบบนี้ปกติเพิ่นให้เคี่ยวอันนี้ก่อนเนาะค่ะ น้ำซุปก็เข้มข้นดีค่ะบ่ได้ใส่หลายกันเนี่ยแซ่บคือกันเนี่ย นัวแล้วเนี่ยค่ะซ้ำนี่ส่วนของเสริมก็สิใส่รสต้มยำเด้อค่ะบัดนี้ ปกติจะเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง ข้างหม้อเดือดๆแล้วนะคะ ปรุงน้ำซุปก่อนเรียบร้อยในหม้อแล้วค่อยเอาเส้นลงนะคะ ตามวิธีของเพิ่นเนาะค่ะ เนี่ย แต่ว่านี่ในหูดำเพิ่นบ่ได้อยากกินต้มยำสาวเสริมก็เลยสิเอารสต้มยำของเจ้าของล่ะค่ะปรุงในหม้อเรียบร้อยแล้วค่ะสิตักใส่เลยไปนะคะ เกี่ยวเรียบร้อยก่อนนะค่ะ หอมอยู่เด้เนาะเธอเนาะ
หอมเธอ
พุ่นน่ะค่ะ รสต้มยำมีพริกให้พร้อมมีหอมเจียวให้พร้อมนะค่ะ นี่จะเสริมเฮ็ดรสแซ่บๆเลยเด้อค่ะเพราะว่าไอ้ จะเสริมกิน2ห่อเนาะค่ะก็สิใส่เครื่องปรุง2ห่อตามมาตราของเพิ่นเลย แต่แซ่บนี่หอมนี่ค่ะ กินก็คล้ายๆเนาะเธอเนาะกินคล้ายๆอันนั้นเด้อพี่น้อง อันอิหยังก็มาม่าน่ะค่ะ แซ่บคือกันเนี่ยเสริมว่ารสต้มยำ ตักใส่เส้นเลยปะเนี่ยไอ้ตักเส้นนี้เลยค่ะ กรึบ นี่ กลายเป็นข้าวเปียกรสต้มยำแล้วค่ะ ก๋วยจับยวนเนาะค่ะเพิ่นเอิ้น บ้านเสริมส่วนหลายเอิ้นข้าวเปียกค่ะก็เลยอันนั้นกัน เสียดายน้ำเด้ปะเนี่ยตักหลายๆกันนะค่ะเดี๋ยวเขามาตักอีก นี่ นี่จ้ะค่ะมีหอมเจียวพร้อมพี่น้อง หอมเจียว เสริมสิใส่พริกอีกค่ะ เพิ่นเฮ็ดเองดีเนาะเธอเนี่ย พริกค่ะ แซ่บเผ็ดๆเลยเนี่ยค่ะ แต่ว่าพี่น้องที่ว่าบ่กินเผ็ดกะใส่รสต้มยำกะพอดีแล้วเด้อค่ะมีรสชาติเผ็ดนิดนึง เสริมสิใส่2ห่อเลย คิดอยากเผ็ดๆแซ่บๆนี่ หอมเจียวใส่อีกห่อหนึ่งค่ะ มาตราส่วนเท่ากันเลยนะค่ะน้ำซุปกับ2ถ้วย2ถุงหมดเลยพริก2หอมเจียว2ค่ะเพราะว่าอย่างละ2เนาะค่ะมันจะมีครบสุด แซ่บพี่น้อง ค่ะ โอ้โหเส้นสิจับ ลืม แซ่บนี่เนาะลืมซอยหอมพี่น้องต้องซอยหอมใส่พร้อมนี่นิดนึงนะเธอเนาะ
แม่นเถอะ
ที่ร้านข้าวเปียกเนาะ นี่ เส้นดิ้งแอนเส้นเด้งดึงเด้งดึงดีดีค่ะ ไปบัดนี้พี่น้องไปกินกันเลยค่ะ
ใส่หอม
พี่น้องใส่หอมกันนะค่ะ เป็นข้าวเปียกแบบสมบูรณ์แล้วเป็นไงค่ะ
ไปครับ
มาค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ นี่เด้อพี่น้อง
นี่ครับ
แซ่บอีหลีค่ะ ขอบคุณพี่นำพลอยหลายๆนะคะที่ไอ้มอบนี่ค่ะ ข้าวเปียกย้ำขีดอยากเนาะเธอเนาะ
อืม
เพราะบ้านเขาบนบ่ได้ต้มขายจังซี่เขากะซื้อเอามากินได้เลยเนี่ยครบสูตรค่ะ แล้วก็อีกรสชาติหนึ่งก็คือรสต้มยำเนี่ยค่ะสาวเฉิ่มก็เพิ่งเคยได้กินเนาะค่ะ
รสธรรมดาครับ
ของนายหัวดำกินรสธรรมดาของสาวเฉิม
โอ้เสียงมันเสียงแซ่บเลย
<laughs> เพิ่มพริกพร้อม เป่าดีๆกันนะคะ
เสียงมันนุ่มดีนะ
พริกสองซองค่ะ อดใส่ขาวไว้แหละ มาพี่น้อง จิ้มเขากันค่ะจิ้มเขา กับปลาหมึก
ครับ
ชอบไหม
ครับ ก็หาบ้านแม่เนี่ย
ใครไม่กระดูกหมู
แล้วบ้านแม่ของตรงนั้น
น้ำซุปแซ่บแล้วค่ะถ้าว่ากินข้าวเปียกเขาก็นึกถึงกระดูกหมูนะพี่น้อง เบิ้งค่ะ อันยืดให้พี่น้องเบิ้งเลยนะ
หืม
พุ่นนะ เส้นนะค่ะพุ่นนะ
เสียงไม่แซ่บเลย
เส้นเหนียวนุ่ม
แซ่บเหรอ จะแข็งกับบ่แข็งจะนุ่มกับบ่นุ่ม
<laughs> รีวิวให้พี่เพิ่นน้ำค่ะ พี่เพิ่นส่งมาให้กินซื้อเด้อหน่อยค่ะ อดใส่เขาไปได้ค่ะ เขาเข้าไปหมด ไอ้กับปลาเรื่องทอด <laughs> กินข้าวกับข้าวเปียกพี่น้อง
ว่าเดี๋ยวได้หลายนะ
แซ่บแล้วค่ะ พ่อกับแม่เพิ่งเข้าเหมือค่ะ เพิ่นกินอันเขาก้อนล่ะ เสียดายน้ำนี่เหรอ
เสียมาม่า
ยืมหมอนนะ เดี๋ยวมาใส่อีกค่ะ สีสด <laughs> น้ำแซ่บ ขออนุญาตแล้วค่ะ เพราะว่าเสริมไม่ได้ปรุงอย่างเลยเนี่ย เปรี้ยวดี ซอยหอมกลับไปละหอมหอมพี่น้อง ต้มปลาแห้งพร้อม อ๋ออ๋อ <laughs>
ได้ได้เลย
น่า
จานเลย อืม
มา อืม เผ็ดสะใจค่ะ แซ่บปะเหรอ
ยากเลยนะ
<laughs>
กินทุกมื้อก็เลยนะข้าวเปียกนะเถอะ
หอม
ไปเฮ็ดงานกินอยู่ทุกมื้อนอนอ่ะ
หอมไอ้ดีพี่น้อง อ๋อ เผ็ดค่ะ เผ็ดสมเปรี้ยวแซ่บ
มะนาวมาเลย
และก็สิสะดวกสบายพ่อพี่น้อง คล้ายๆมาม่าเลยค่ะ ต้มน้ำเสร็จเอา เส้นลงปรุงแล้วเครื่องปรุง แซ่บคักค่ะ ก็จะมีปิดแหละ สิลงกินหมดค่ะ
แซ่บ
โอ้แซ่บอื้อเผ็ดเหรอ
ได้ที่สองห่อบ่
พริกสองหอมเจียวสอง เครื่องปรุงสองค่ะ
ครับเป็นยังแซ่บ
ทอดปลานิ้นทอดปลาหมึก พอแล้วพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บอีหลีค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะสมกับพาพี่น้องนี่แหละค่ะมาพิสูจน์เลยนะคะพี่น้ำพลอยเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะ ส่งก๋วยจับยวนเนาะเพิ่น
พอจับยวนบ้านเฮาก็เปียก
บ้านเขาเสริมจะเอิ้นข้าวเปียกเนาะค่ะก๋วยจับยวนเนาะค่ะ ตาจุ๊บจับ เธอเสริมก็ได้ร้องละค่ะพิสูจน์ให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะ เบอร์โทรพี่เพิ่นบัดเทื่อเพิ่นขายออนไลน์กะ เสริมฝากไว้ในคลิปอัน แกะของฝากนะค่ะ จังใดก็ฝากพี่น้องนำเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้เสริมและกันให้หุ่นดำพร้อมเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ